สวัสดีครับ ก็กลับมาดูดวงรายวันกันอีกครั้งนะครับ กับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับ ทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ หก พฤศจิกายน พศ สองห้าหกหก ตรงกับวันจันทร์แรม แปด ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีเถาะนะครับ จศ หนึ่งสามแปดห้า นะครับ ตามปฏิทินชั้นในของไทยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันทำงานเริ่มต้นทำงานของสัปดาห์ เอ่อของต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับ เราก็มาดูดวงรายวันกัน ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็และไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็มีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับ เป็นคลิปการทายดวงรายวัน แล้วก็แนะนำโชค ของคนทั้งเจ็ดวันนะครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตต่างๆได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะดูดวงในการส่วนตัวก็สามารถทักมาที่ ไลน์ แอดที่โชว์ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาดูการทำนายดวงรายวันกันต่อนะครับ ก็เราก็ก่อนอื่นก็จะเริ่มที่ชาววันอาทิตย์กันก่อนนะครับ ว่าชาววันอาทิตย์วันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ เอ่อ เราก็มาเริ่มโชคลาภมาก่อนครับปรากฏว่าโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ขึ้นไพ่ The Hermit นะครับ The Hermit ก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางๆไม่มาก เข้ามานะครับ ก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภระดับกลางๆนะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของ การงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ การงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าหนึ่งเหรียญแสดงว่าวันนี้การงานถือว่าจะสำเร็จลุล่วงไปตามเป้าหมายค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็ค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนก็ค่อนข้างค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะหนึ่งหนึ่งเหรียญมาเองนะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของ ความรักครับ ความรักของชาวอาทิตย์ในวันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่หกไม้นะครับ หกไม้ก็ถือว่า สัมพันธภาพของความรักยังสามารถ ไปได้ค่อนข้างดีครับ วันนี้ไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าผิดใจกันนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับในแง่ความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเรามาดูแง่ของชาวโสดกันบ้าง ชาวโสดในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่ The Tower นะครับ ถ้า The Tower ขึ้นมาแสดงว่าต้องระวังนะครับ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดใจกัน อย่างหนักสำหรับคนโสดที่เป็นชาววันอาทิตย์นะครับ ก็ ตอนคุยกันอะไรต่างก็ระวัง ให้รักษา สติกันนิดนึงนะครับ จะได้ไม่มี ปัญหาอะไรใหญ่มากมายนะครับ ถ้าหลบได้ก็หลบไปสักวันหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ เพราะผมทายลงเป็นรายวัน ก็ผลการทำนายก็มีผลแค่หนึ่งวันนะครับ ถ้าวันนี้ดวงออกมาไม่ดีก็พรุ่งนี้ฟังใหม่ทีหนึ่งนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพครับ สุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ เจ็ดไม้นะครับ เจ็ดไม้ก็ยังถือว่าสุขภาพยังดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ก็ยังไม่ต้องห่วงเลยมากในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อมาเราก็มาดูช่วงที่ทุกคนรอคอยคือช่วงของเลขนำโชคจากไพ่ในวันนี้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ หมายเลขแรกที่ได้ก็คือหมายเลขเจ็ดสิบสามนะครับ ต่อมาหมายเลขถัดมานะครับ จะเป็นหมายเลขสิบเก้านะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหมายเลขสี่สิบเก้า นะครับ สิบ เจ็ดสิบสาม สิบเก้า แล้วก็สี่สิบเก้านะครับเป็นเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้ามีข่าวดียังไงช่วยอย่าลืมแชร์มาให้รับทราบกันนะครับ ผมก็จะคอยอ่านในคอมเมนต์นะครับ โอเคต่อจากนั้นเราก็จะมาสู่ชาววันจันทร์กันนะครับ ชาววันจันทร์มาดูครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่สองไม้นะเอ้ยสิบไม้ครับสิบไม้ก็ถือว่าจะมีโชคลาภเข้ามาจากการทำงานหนักได้นะครับถ้าทำงานหนักก็จะมีโชคลาภขึ้นมาจะเป็นโชคลาภจากการทำงานนะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่การงานของชาววันจันทร์กันนะครับการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่สองไม้นะครับสองไม้ก็ถือว่า วันนี้การงานค่อนข้าง ไปได้ค่อนข้างดีนะครับจะสำเร็จตามเป้าหมายนะครับแม้กระทั่ง ค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ความรักครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Devil นะครับแสดงว่าถ้า The Devil ขึ้นมาเนี่ยต้องระวังนะครับ อาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาแทรกแซงในครอบครัวก็ได้นะครับหรือว่าการผิดใจกัน คุยกันต่างๆไม่ลงตัวนะครับวันนี้ก็พยายามตั้งสตินิดนึงนะครับสำหรับ ชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นมาดูแง่ชาวโสดครับชาวโสดในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่สามไม้นะครับสามไม้ก็ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพ ของคนโสดยังสามารถสานต่อไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพกัน สุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่หกเหรียญนะครับหกเหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังดีเยี่ยมอยู่นะครับไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่นะครับเลขนำโชคจากไพ่หมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขที่สองก็คือหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ และหมายเลขที่สามก็คือหมายเลขห้าสิบนะครับ เก้าสิบเอ็ด สิบเจ็ดและห้าสิบเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังด้วย โอเคต่อมาเราก็มาสู่ชาวอังคารกันเลยแล้วกันนะครับ ชาวอังคารครับมาดูครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่ โชคลาภของชาวอังคารกันก่อนนะครับ ปรากฏว่าโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับ เราได้ไพ่ The High Priestess ก็คือไพ่ราชินีพระจันทร์นะครับแสดงว่าวันนี้ชาววันอังคารมีโอกาสจะมีโชคลาภเข้ามาระดับกลางๆนะครับ ถือว่ายังโอเคเลยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูแง่การงานของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าการงานของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ได้ไพ่หนึ่งไม้ก็ถือว่าวันนี้การงานผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนได้ตามเป้าหมายนะครับ วันนี้ก็ดีนะครับสำหรับชาวอังคาร ต่อมาเรามาดูในแง่ความรักครับ ความรักของชาวอังคารสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าวันนี้ขึ้นไพ่สองเออสิบไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับสิบไม้นี่ก็ถือว่าไม่แย่นะครับเพียงแต่อาจจะต้องเหนื่อยในแง่ของการดูแลความสัมพันธ์ดูแลใจกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าถือว่ายังผ่านพ้นไปได้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของชาวโสด ชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยก็ถือว่า ความสัมพันธ์ยังสานต่อไปได้นะครับเพียงแต่อาจจะต้อง ชั่งใจนิดนึงว่าเขาเป็นคนที่เราชอบแน่หรือเปล่านะครับวันนี้อาจจะเริ่มสับสนนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าก็ยังไปได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของสุขภาพครับ สุขภาพของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ สองไม้นะครับ ถ้าสองไม้ถือว่าสุขภาพยังดีเยี่ยมอยู่นะครับสำหรับชาวอังคารนะครับ ไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับ ต่อมาเราก็มาดูในแง่ของเลขนำโชคครับ เลขนำโชคจากไพ่ในวันนี้นะครับสำหรับชาวอังคาร หมายเลขแรกก็คือหมายเลข ศูนย์สอง ครับ หมายเลขที่สองก็คือหมายเลขสองหนึ่งนะครับ และหมายเลขที่สามก็คือหมายเลข แปดสิบห้านะครับ ศูนย์สอง สองหนึ่ง และแปดห้าเป็นหมายเลขนำโชคของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูแล้วกันนะครับ ต่อมาเราก็มาสู่ชาววันพุธนี่เราผ่านไปแล้วสามวันนะครับ ต่อมาไปมาสู่ชาววันพุธกันนะครับ ว่าชาววันพุธการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภวันนี้นะครับ เป็นเช่นไรบ้างสำหรับชาววันพุธนะครับ มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันพุธ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ สำหรับโชคลาภโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เด็กถือเหรียญนะครับ เด็กถือเหรียญก็ถือว่าวันนี้จะมีโชคลาภเข้ามาค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของการงานครับ การงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่เก้าดาบครับเก้าดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานอาจจะมีปัญหานะครับ ไม่สำเร็จตามเป้าหรือว่าลูกค้าไม่ได้ตามเป้าเพราะฉะนั้นวางแผนตั้งรับดีๆนะครับ ว่าจะแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ ก็ต้องมีสติในการแก้ปัญหานะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูกันในแง่ความรักครับ ความรักของชาววันพุธในวันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่แปดไม้นะครับแปดไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ชาวโสดครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า ขึ้นไพ่ Justice ครับ Justice ขึ้นมาก็ถือว่าความสัมพันธ์ยังคงสานต่อไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นแง่สุขภาพครับ สุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่หกเหรียญนะครับหกเหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อมาเรามาสู่ในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่กันนะครับ เลขนำโชคจากไพ่หมายเลขแรกในวันนี้นะครับ ก็คือ หมายเลข สิบหก นะครับ ต่อมาหมายเลขถัดมาคือหมายเลข สี่สิบสาม นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข หกสิบสี่ นะครับ เอ่อ สิบหก สี่สิบสาม และ หกสิบสี่ เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวพุธในวันนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ โอเค ต่อมาเราก็มาสู่ชาววันพฤหัสกันนะครับ ว่าการเงินการงานความรักโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ สองเหรียญนะครับถือว่าสองเหรียญนี่ ก็ โชคลาภยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับสองเหรียญเป็นการหมุนวนนะครับ ยังโชคลาภยังมาไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเราก็มาดูกันในแง่ของการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าการงานในวันนี้ได้ไพ่เดอะซันนะครับแสดงว่าวันนี้ชาววันพฤหัส การงานทุกอย่างจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็ รวมทั้งการค้าการขายนะครับสำหรับคนที่ทำค้าขายนะครับถือว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ยอดขายน่าจะปังๆวันหนึ่งนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ความรักครับความรักของชาวพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่สองถ้วยนะครับถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ วันนี้สำหรับชาวพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ชาวโสดกันบ้างชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ สามถ้วยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ ชาวโสดยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดี หรือว่าใครที่ยังไม่เจอใครก็วันนี้อาจจะเจอคนที่ถูกใจ หรือว่าอาจจะได้รับคำตอบรับเซเยสนะครับสำหรับชาวโสดนะครับ ที่เป็นชาววันพฤหัสนะครับ ต่อมาเรามาสู่ในแง่ของสุขภาพครับ สุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ สองไม้นะครับสองไม้ก็ถือว่าสุขภาพยังดีอยู่นะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ไม่ต้องห่วงอะไรมากนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่เลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคจากไพ่ในวันนี้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสหมายเลขแรกก็คือหมายเลขหกสิบสามนะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข ศูนย์ เจ็ดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลขหนึ่งหนึ่ง นะครับ หกสามศูนย์เจ็ดและหนึ่งหนึ่งเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวพฤหัสในวันนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ โอเคผ่านไปแล้วนะครับทั้งหมดห้าวันต่อมาเรามาสู่ชาววันศุกร์กันบ้างนะครับ ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ เราได้ไพ่ สองถ้วยครับสองถ้วยก็ถือว่าอาจจะมีโชคลาภระดับกลางๆเข้ามาได้นะครับ อาจจะเป็นโชคลาภสำหรับจากคนรักหรือคนใกล้ชิดในครอบครัวได้นะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าการงาน ได้ไพ่ The Hermit ก็ถือว่าการงานวันนี้ผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็การค้าการขายก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาหนึ่งระดับขนาดกลางๆนะครับไม่หวือหวามากแต่ก็ไปได้ครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของความรักครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ Hanged Man นะครับแสดงว่าถ้า Hanged Man ขึ้นมาวันนี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจไม่ลงตัวกันในครอบครัวเพราะฉะนั้นพยายามเวลาคุยกันพยายามตั้งสตินิดนึงนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของ ชาวโสดวันศุกร์นะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่คิงถ้วยนะครับคิงถือถ้วยก็ถือว่า ชาวโสดวันศุกร์ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับชาวโสดวันศุกร์นะครับ ต่อมาในแง่ของความสุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ ห้าถ้วยครับ ถ้าห้าถ้วยขึ้นมาก็ถือว่าวันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เอ่อเล็กน้อยขึ้นมาก็ได้นะครับให้ระวังปัญหาสุขภาพนะครับถ้ารู้สึกไม่สบายอะไรนิดนึงก็พยายามไปพบแพทย์แล้วกันนะครับหรือแม้กระทั่งการเดินทางก็ให้มีสติ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุต่างๆไว้ด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่เลขนำโชคจากไพ่ครับเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันศุกร์นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลขยี่สิบแปดนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลขศูนย์สี่นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ เดี๋ยวนะฮะ เก้าสิบห้านะครับ สองแปดศูนย์สี่และเก้าห้านะครับเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ในวันนี้นะครับ ก็ลองปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับทั้งหมดหกวันนะครับเราก็มาสู่ชาววันเสาร์กันครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภของชาววันเสาร์กันก่อนนะครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับปรากฏว่าชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับโชคลาภเราได้ไพ่ แปดดาบนะครับแสดงว่าถ้าแปดดาบขึ้นมาแสดงว่าโชคลาภยังไม่เข้านะครับรอบชาววันเสาร์นะครับ ต่อมาเราก็มาดูในแง่ของการงานของชาววันเสาร์บ้างนะครับการของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่คิงเหรียญนะครับไอ้อัศวินเหรียญครับอัศวินเหรียญถือว่าวันนี้การงาน เอ่อถือว่าเยี่ยมครับอาจจะมีเอ่อเป็นไปได้ตามเป้าหมายแล้วก็ค้าขายถือว่ามีลูกค้าค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับเรื่องการงานต่อมาเป็นเรื่องของความรักครับความรักของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่คิงไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของ ชาวโสดครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะครับก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันเสาร์ยังสามารถสานต่อกันไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของ สุขภาพครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Hermit ก็ถือว่าสุขภาพยังดีเยี่ยมนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันเลขนำโชคจากไพ่นะครับเลขนำโชคจากไพ่ในวันนี้นะครับ หมายเลขแรกก็คือหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ หมายเลขที่สองก็คือหมายเลขสามสิบสี่นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่ง ก็คือหมายเลขเจ็ดสิบนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ สามสี่ และเจ็ดสิบเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับก็ลองปรับใช้ดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาแชร์สู่ให้ฟังบ้างนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทายดวงของคนทั้งเจ็ดวันและเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเพราะดวงที่ทายไปอาจจะเป็นดวงกลางๆนะครับไม่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ ถ้าแต่ถ้าอยากให้แม่นก็แนะนำว่าถ้าไปดูดวงการส่วนตัวจะแม่นยำกว่านะครับแล้วยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูนะครับแล้วก็ยังไงก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะครับก็ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่ฟังรับชมในวันนี้ประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ